กว่าจะมาเป็นประธานฮ่างนะครับ คนปัจจุบันก็เคยผ่านเรื่องราวร้ายๆ มามากมายเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ว่ากันไปนะครับ คนเรานะครับผิดพลาดได้แต่อย่าผิดซ้ำ แต่ก่อนก็รับจ้างรายวันนะครับ ประธานฮ่างเป็นคนผิวคล้ำกรรมพันธุ์ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแจ้งเกิดของประธานฮ่างนะครับ ไปเป็นประธานในการเปิดงานดำนานะครับ เป็นคอนเทนต์ที่น้องๆ จัดให้นะครับ ไปนั่งเก้าอี้ เก้าอี้ก็พังพี่น้อง นั่งแคร่ แคร่ก็หักนะครับ ประธานฮ่างเป็นคนที่แบบดูเหมือนซกมกสกปรกนะพี่น้องเนาะ เป็นคนผิวคล้ำแต่กำเนิดนะครับ คลิปนี้อยู่บนกองทรายนะครับ ทุกคนก็คงเห็นนะครับ แต่พอประธานฮ่างได้รับบทบาทที่มากมายขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิทยากรนะครับ เป็นพระเอก MV หรือว่าเล่นหนังนะครับ ก็อยากดูแลตัวเอง ไม่มีใครหรอกนะครับที่ไม่อยากให้ตัวเองดูดีเนาะพี่น้องเนาะ บางคนบอกว่าประธานฮ่างติดหล่อแล้วนะครับ เฮาก็ต้องอยากให้ตัวเองดูดีพี่น้องนะครับ ประธานฮ่างจึงมาใช้สบู่ตัวนี้นะครับ เป็นสบู่ดีครับ สบู่สตรอเบอรี่คอลลาเจนนะครับ มีเมือกหอยทากนะครับ แก้สิวฝ้ากระนะครับ ให้ผิวออร่ากระจ่างขึ้นพี่น้องนะครับ ไม่มีใครที่ไม่อยากให้ตัวเองดูดีเนาะ อย่าว่ากันพี่น้องเอ้ย ลองเปิดใจดูนะครับ สบู่ดีครับของประธานฮ่างนะครับ เป็นเจ้าของแบรนด์เองเลยพี่น้อง ยังไม่มีตัวแทนนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ หรือใครสนใจก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะพี่น้องเนาะ ลองเปิดใจเบิ่งพี่น้อง เบิ่งประธานนะครับ จากแต่เดิมและก็ปัจจุบันนะครับ จะเห็นความแตกต่างมากขึ้นนะครับผม ลองเปิดใจนะครับ สบู่ดีครับ